อัปเดตข้อดีของการอยู่ในสังกัด SHOPGENIX MCN มีอะไรบ้างแบบฉบับปี สองพันยี่สิบห้า พูดเลยว่าทั้งหมดนี้มัดรวมมาให้แล้ว พิเศษจริงๆสำหรับคนที่อยู่ในสังกัดเท่านั้น เรามีการสอนแบบจับมือทำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ตึก ไอ ที Square หลักสี่ บอกเลยว่าเราเป็น MCN เดียวในประเทศไทย เราสอนแบบจับมือทำไม่ได้มีแค่เฉพาะออนไลน์ และนอกจากนี้เราจะมีการอัปเดตกฎ policy ต่างๆของ TikTok ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญเราจะจัดอันดับสินค้าขายดีให้กับครีเอเตอร์ของเราทุกคน และนอกจากนี้สังกัด SHOPGENIX MCN ก็จะมีดีลพิเศษต่างๆ มากมายให้กับครีเอเตอร์ที่อยู่ในสังกัด SHOPGENIX เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าค่าคอมและนอกจากนี้สังกัด SHOPGENIX MCN ก็ยังจะพาครีเอเตอร์ไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่สังกัดจัดเอาไว้ให้นี้เพื่อให้ครีเอเตอร์ของเราได้เปิดโอกาส ที่สำคัญได้รู้จักคนใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ ค่าคอมดีๆ เรายังพาครีเอเตอร์ของเราเนี่ยไปโลดแล่นตามที่ต่างๆทริปท่องเที่ยวฟรีกับ ShopGenix ล่าสุดจ้า เดี๋ยวจะพาทุกคนไปหิมะกันนะจ๊ะสำหรับครีเอเตอร์คนไหนที่ยังไม่ได้มีสังกัดอยู่หรือกำลังเล็งๆอยู่บอกเลยว่าเราคือ MCN อันดับหนึ่งของประเทศไทยที่มียอดการขายเติบโตมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน ดังนั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับสังกัด ShopGenix MCN นะคะ
ShopGenix MCN.